สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ มีชื่อว่า Reed Switch นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ Magnetic Sensor นะครับโดยที่ว่า ตัวนี้นะเวลาจะใช้งานเราต้องมีตัวสนามแม่เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะเพื่อจะทำให้เจ้า Reed Switch ตัวนี้นะครับภายในนี้ภายในประหลอดตัวนี้ครับมันจะถ้ามีสนามแม่เหล็กมานะครับมันจะแตะกันครับเป็นสวิตช์ที่แตะกันนะครับพอแตะกันแล้วเนี่ยก็ใช้สัญญาณ output ออกมานะครับแต่ถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กเนี่ย ตัวภายในเนี่ยเขาจะไม่แตะกันเขาจะแยกกันอยู่นะเราดูหน่อยนะว่ามันพอจะเห็นชัดๆไหม นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับ โอเคนะครับคราวนี้ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้งานเกี่ยวกับเปิดปิดอุปกรณ์ก็ได้นะครับโดยที่ว่าเพียงแต่ควบคุมผ่านด้วยตัวสนามแม่เหล็กนะครับวันนี้ผมก็มีแม่เหล็กมาแล้วนะครับตัวนี้ นะครับแม่เหล็ก สามารถที่จะมาเปิดปิดได้เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู การต่อวงจรนิดนึงนะครับอของเราก็ใช้หลักง่ายๆเลยครับแบบเดิมเลยครับก็จะมี ตัว รางถ่านนะครับก็ต่อสัญญาณเรียบร้อยแล้ว มีอะไรครับมีจ่ายไฟมานะครับห้าโวลต์เรามีกาวนะแล้วก็ ห้าโวลต์จากจุดนี้นะเราก็ต่อไปที่ ส่วนที่เป็นห้าโวลต์ของตัวนี้เลยครับซึ่งก็คืออที่มีเครื่องหมายบวกนะครับมีเครื่องหมายบวก โอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นกราวนะครับกราวเราก็ มาต่อที่ตรงส่วนของตัว G นะครับ อุปกรณ์ก็พร้อมทำงานแล้วคราวนี้ output ที่เราต้องการใช้นะครับเนื่องจากเราจะใช้เป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับที่จะเปิดปิดได้เลยนะเราก็ output ที่ตัว ดี ศูนย์ นะครับนี้เราจะแสดงตัวอย่างในการเปิดปิดหลอด แอล อี ดี ดวงหนึ่งนะครับให้เห็นเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เลย โอเคเรียบร้อยนะครับลักษณะเขาเป็นอย่างนี้คราวนี้ เราก็เอามาวางไว้นะครับผมมาวางไว้ตรงนี้ นะครับลักษณะแบบนี้ อ่า ตรงกลางดีกว่านะครับวางไว้ตรงกลาง นะครับวางไว้ตรงกลาง นะครับ โอเคคราวนี้ลักษณะการใช้งานนะครับเราก็มีแค่ ตัวแม่เหล็กนะครับมาเปิดปิดอุปกรณ์ได้เลย นะครับโอเคหลอด แอล อี ดี อยู่นี่หลอด แอล อี ดี อยู่นี่ นะครับหลอด แอล อี ดี อยู่นี่แล้วเราก็ มีตัวแม่เหล็กนะครับ ตัวแม่เหล็กนี้มาเปิดปิดนะครับ นะครับ เราก็สามารถใช้ นำไปประยุกต์ใช้งานได้นะในการเปิดปิดอุปกรณ์ก็ได้หรือทำอะไรเกี่ยวกับโครงงานที่ไม่เห็นลักษณะของสวิตช์เลยนะครับไม่เห็นตัวสวิตช์ แต่เราใช้แม่เหล็กเป็นตัวเปิดปิดแทนเราก็อาจจะมีแม่เหล็กพกไว้นะสำหรับเปิดปิดนะครับ นี่ครับ อันนี้เรียกลักษณะของที่เรียกว่า Reed switch นะครับ โอเค เป็นการเปิดปิดอุปกรณ์โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ไขอะไรนะครับ บางครั้งเราไปเห็นอุปกรณ์บางอย่างนะครับ หรือไปเห็นพวก กล่องใส่ของอะไรบางครั้งเราไม่เห็นเขามีพวกกุญแจอะไรให้ไขเลยนะครับ เขาก็อาจจะใช้วิธีใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี card ในการแตะเปิดปิดนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นตัว Reed switch อยู่ก็ได้นะ ให้เราเปิดปิดโดยที่เขาอาจจะทำอุปกรณ์ที่เป็น การ์ดหรือว่ากุญแจหรือรูปอะไรสักอย่างที่เป็นลักษณะของที่มีแม่เหล็กอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็นำมาใช้ในการเปิดปิดสิ่งที่เขาต้องการได้เลย โอเคนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของการประยุกต์ใช้งาน Reed switch นะครับ ก็ลองดูนะเผื่อเอาไปทำโครงงานทางด้านวิทยาศาสตร์ได้นะครับ โดยที่เราก็ซ่อนตัวนี้ไว้ในกล่องอะไรก็ได้ เราก็มีแม่เหล็กอันหนึ่งมานะครับ แล้วก็แตะ เพื่อเปิดปิดอุปกรณ์ นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ